ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึง 31 มีนาคม 2566 วันที่ 27 มีนาคม 2566 นางสาวมนรัตน์ โถนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายให้นางพนิภาพิมเสน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม หลักสูตร การขอรับเบี้ยหวัด บำเหน็จบำนาญ และการปฏิบัติงานในระบบดิจิทัลเพนชั่น รุ่นที่ 1 ผ่านระบบออนไลน์ มอบหมายให้นางสาวชนานันท์ช่างกระโทก นักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการ สถานประกอบกิจการ และสถานที่กลุ่มเสี่ยง ตามแผนปฏิบัติการ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ในเขตพื้นที่อำเภอนางรอง และอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายให้นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางพนิภาพิมเสน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน และนางพนิดาบุตรสาลี เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวาย พระเทพมงคลวัชราจารย์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดกระดึงทอง ณ ศาลาฉันทาคมานุสรณ์ วัดกระดึงทอง อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 28 มีนาคม 2566 มอบหมายให้นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางลิลพัฒน์อารมณ์เพียร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ มอบเมล็ดพันธุ์ ต้นกล้า และพันธุ์สัตว์เลี้ยง ตามกิจกรรม ส่งเสริมสวัสดิการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่บริษัทสยามโมดิฟายสตาร์ชจำกัด เวลา 13.30 น.มอบหมายให้นางสาวรสนีคงไทย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวชนานันท์ช่างกระโทก นักวิชาการแรงงาน ร่วมพิธี เจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณ วัดทุ่งโพ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธี วันที่ 29 มีนาคม 2566 มอบหมายให้ นางลิลพัฒน์ อารมณ์เพียร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เวลา 9.00 น.นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ เข้าร่วมประชุม คณะกรมการจังหวัดบุรีรัมย์ ประจำเดือนมีนาคม 2566 ณ หอประชุมจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในการประชุม เวลา 11.30 น.มอบหมายให้นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ดำเนินการจัดรายการ รอบรู้แรงงาน ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดบุรีรัมย์ กรมประชาสัมพันธ์ เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูล ข่าวสาร และภารกิจของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับลูกจ้าง นายจ้าง และสถานประกอบกิจการในพื้นที่ วันที่ 30 มีนาคม 2566 เวลา 9.00 น.นายสมพงษ์ คล้อยแค้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วย นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ และเจ้าหน้าที่ในสังกัด เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 3/2566 ประจำเดือนมีนาคม 2566 ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายบุญชอบ สุธรรมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมประชุม เพื่อมอบนโยบายและติดตามงานในส่วนที่เกี่ยวกับกรม นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัด รับการตรวจราชการ ตามภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รอบที่ 2/2566 และตรวจประเมินเตรียมความพร้อม โครงการมาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 พร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติงาน และการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้รับบริการ โดยนายสมพงษ์ คล้อยแค้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วย นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ประสานงานและสนับสนุนเครือข่ายแรงงานนอกระบบจังหวัดบุรีรัมย์ ครั้งที่ 3/2566 ณ ห้องประชุมฝ้ายคำชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีร้อยเอกกิจสมพงษ์ กล้าหาญ แรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในการประชุม วันที่ 31 มีนาคม 2566 เวลา 8.00 น.นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วย นายธีรชัย จุ้ยประโคน นิติกรชำนาญการ และนางสาวจีรนันท์ ชัยแสน เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด เนื่องในงานรัฐพิธี วันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า และวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี 2566 จังหวัดบุรีรัมย์ ณ หอประชุมจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธี ในรอบสัปดาห์ พนักงานตรวจแรงงานให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 จำนวน 10 คน